ก็ลดปริมาณอาหารหวานเพิ่มเป็นผลไม้สามวันนะคะของหวานก็เป็นสองวันก็นำอาหารเมนูอาหารพื้นบ้านมาช่วยในการดำเนินการด้วย
ลูกตัวใหญ่ให้โตไวๆกินมากมายมากเท่าไรก็ยิ่งดีผมมีแต่ตัวที่เติบโตแต่เรี่ยวแรงไม่มีครูเคยบอกวิธีกินอาหารให้เข้าใจ คุณครูท่านสอนให้กินอาหารในปริมาณที่พอเหมาะคือผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งต้องกินทุกวันด้วยความเข้าใจเปรี้ยวและหวานมันและเค็มมากเท่าใดคำนวณได้ผักผลไม้ให้กินสด
เป็นโครงการที่ดีนะคะความคาดหวังก็คืออยากจะได้แนวทางวิธีการหรือสื่อนวัตกรรมที่ไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อ ลดความเสี่ยงในโรคอ้วนของเด็กนะคะในวัยเรียนของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารนะคะก็ได้ใช้ไทยสคูลลันนะคะเป็นแนวทางในการจัดเมนูอาหารกลางวันก็ลดปริมาณอาหารหวานเพิ่มเป็นผลไม้สามวันนะคะของหวานก็เป็นสองวันก็นำอาหารเมนูอาหารพื้นบ้านมาช่วยในการดำเนินการด้วยตรีมที่คิดไว้ก็มีอยู่ สองสาม อย่างนะคะก็จะมีศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ชีวิตวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะคะแล้วก็ บริบทในโรงเรียนที่เป็นด้านเกี่ยวกับอาชีพนะคะว่าจะมาปรับประยุกต์แล้วก็หากิจกรรมสี่กิจกรรมลงไปเพื่อจะปรับเป็นตรีม นะคะของโรงเรียนค่ะก็ตอนนี้ที่ของโรงเรียนที่เป็นจุดเด่นก็จะเป็นประเภทดนตรีนาฏศิลป์นะคะก็ยังคิดอยู่ว่าแนวทางมันจะไปได้ไหมทะลุได้ไหมค่ะแล้วก็ทีนี้ถ้าเป็น ชุมชนเป็นบริบทโดยรอบนี่ก็จะเป็นถนนหมายเลขสามที่คิดไว้นะคะถนนหมายเลขสามนี่เป็นเส้นทางเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแต่ถ้าเรามาปรับประยุกต์ใช้เราอาจจะเป็นหนทางที่พาไป ลดภาวะโรคอ้วนของเด็กได้ซึ่งมันก็มีวิธีการมีเส้นทางมีแนวดำเนินการที่เราจะไปถึงจุดหมายนั้นได้
เสื้อผ้ากางเกงชุดโปรด ใส่แล้วทำไมคับจัง อึดอัดจนต้องไม่